วันนี้มารีวิวชุดต๊าปเกลียวให้ครับ ชุดต๊าปเกลียวฝาสูบ รถ4จังหวะทุกรุ่น ตัวนี้ก็1ชุดจะมีอยู่4ชิ้น เดี๋ยวไล่ดูให้ดูทีละชิ้นก่อน เหมาะสำหรับงานที่ เอาไว้ล้างเกลียวหรือว่าเอาไว้สร้างเกลียวเดิมครับ เกลียวเดิมที่ จะทำขึ้นใหม่ ไม่ใช่ขยายไซส์นะครับ เป็นไซส์เดิม standard ก็ลูกค้า ที่ถอดบ่อย หรือว่า ทำงานแบบนี้บ่อยก็ลองดูนะครับหนึ่งชุดจะมีอยู่4ชิ้นแบบนี้ครับ ไล่เบอร์เลยครับ ตัวนี้เป็นต๊าปเกียร์ญี่ปุ่นนะครับ บอกไว้ก่อน สภาพสวยๆครับ เล่นงานหนักๆสบายครับ 100ต๊าป 10-20 รูก็ สภาพเกลียวก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีหนึ่งชุดก็จะมีชุดแรกตัวแรกก็ จะเป็นฝั่ง ID ฝั่ง ID ก่อนนะครับ2 รู แล้วก็ฝาปิดก็ตัวนี้ตัวเดียวกันครับตัวเดียวกัน4ด้านครับเอ้ย2ด้าน ด้านนี้กับด้านนี้ ตัวเดียวกันนะครับ ส่วนตัวต่อมา ฝั่งเพาะ ไอเสีย เกลียวเดิม ตัวนี้เดียวกันนะครับ ไซส์เดิมนะครับ ไซส์เดิมแบบนี้ ตัวต่อมา เกลียวหัวเทียน ตัวนี้จะเป็นตับ ตัวนี้คือพระเอกหายากหน่อยครับ มันเป็นตับสำหรับ เกลียวหัวเทียนโดยตรง ราคาตับก็จะค่อนข้างแพง แล้วก็มาเฉลี่ยให้กับตัวอื่นให้นะครับ เพื่อลดราคาให้เพราะว่าให้ลูกค้าซื้อได้ง่ายๆอันนี้เกลียวหัวเทียนไซส์เดิมนะครับ ใครถอดบ่อยก็แนะนำล้างเกลียว หรือว่าสร้างเกลียวใหม่ก็ได้เหมือนกันครับ เป็น4จังหวะทุกรุ่นใช้ได้หมดเลย เพราะว่าเป็นหัวเทียนตัวเดียวกัน ส่วนตัวต่อมาเป็นเซ็นเซอร์ ก็ เซ็นเซอร์เกลียวเดิมเหมือนกันนะครับ เอาไว้ล้าง โอเค1ชุด4ชิ้นแบบนี้นะครับท่านใดที่หาอยู่สั่งที่ตะกร้าได้เลย มีของพร้อมส่งนะครับ มีอยู่หลายชุดเหมือนกัน มีพร้อมส่งในไทย อันนี้เป็นฝาสูบตัวอย่าง